ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox แบบ Anime Fighter Simulator นะครับวันนี้จะมา ทำ Noob To Pro นะครับซีรีส์ Noob To Pro EP สามนั่นเองนะครับหลังจากที่ ใน live stream นะครับพี่สุ่มได้เป็น part Dragonic มา สอง ตัวอ่ะก็จะเป็นเจ้าตัวคามะกับเจ้าตัว Mythic Shiny ด่านรองท้ายนะครับ ตอนนี้อัปเดต ยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นด่านของยูกินั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์คูณห้ามานะครับอ่ะนี่เลยอันนี้นะ เวลาคูณห้านะครับอ่ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ ก็คือเหมือนแบบเพิ่งเล่นแบบพี่เลยนะครับอ่ะถ้าใคร craft shiny ด่านรองท้ายได้แล้วแบบไม่มีเงินอัพให้ยัดตู้ไปนะครับ แล้วเราก็หาตัวเล่นอย่างอื่นแทนก่อนนะครับมันจะทำให้ตัวนั้นเนี่ยเก่งเร็วนะครับ เพราะว่า เวลาคูณห้าเนี่ยถ้าเรายืน เอ เอฟ เค ข้างนอกเนี่ยโดยที่ไม่ต้องเข้าห้องกันเวลาก็ได้นะครับอ่ะมันก็จะคูณได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะ ตอนนี้นะครับใน อี พี นี้พี่ก็จะมาทำเป็นเจ้า พูดไงดีก็คือพี่จะ craft shiny นะครับ craft shiny นะสำหรับ ตอนนี้นะครับทำ craft shiny mythic แล้วก็ทำ craft shiny ในด่านของเดอะโฮด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไป อัพ talent กันก่อนนะครับสำหรับ craft shiny นะนี่นะครับพี่ได้ trade ของให้จาก ไอ ดี หลักมา ไอ ดี รองนะครับ ก็นิดเดียวนะครับ สามพัน กว่าลูกนะโอเค <laughs> นี่นะครับเพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปนะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบทำอย่างพี่ก็ได้นะครับนี่ก็คือ พี่รีบใช้งานนะครับพี่ก็เลยแบบรีบมาทำแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ไม่มีงบหรืองบไม่พอก็ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับอ่ะโอเคไม่จำเป็นต้องไปเสียเสียทางซื้อผลนะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับอ่ะแล้วก็ อัปเดตล่าสุดเนี่ยมีเรื่อง game pass ใหม่เข้ามานะครับทำให้สุ่ม pass ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะคนที่ เคยสุ่ม pass เกลือๆไปก็ดีใจด้วยนะครับกำลังจะได้ของที่ดีกว่าเดิมแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็ พูดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาตัวเพิ่มไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับอ่ะในอัปเดตในคลิปนี้พี่ก็น่าจะ craft shiny ทั้งหมดสองตัวนะครับอ่ะเพราะว่า เอาจริงอยาก craft ด่านรองท้ายแต่ว่ามี passive ดีแค่อันเดียวนะครับแล้วก็มี mythic แค่สามตัวนะครับ ในอัปเดตล่าสุดเนี่ยได้ปรับทำการนะครับทำให้ตัวบางตัวเนี่ยสามารถที่จะเหมือนเป็นตัวที่ ตัวบางตัวเออสามารถกลับมาเล่นได้เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปเลยนะครับมีเจาะรูนะอ่ะก็ยังพอถูๆถ่ายไปได้นะครับสำหรับคนคนที่ไม่ได้เจาะเจาะรูตัวละครเนี่ยถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมก็ยังเล่นได้อยู่นะครับสมมุติว่าเป็น ดี วาย อะไรแบบนี้นะ ใครที่มีตัวดีก็ใช้ใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับก็คุณนอกเรื่องเฉยเลยแล้วก็ในอัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดนะ อ่ามันจะมีเรื่องอ่า เหมือนพี่พูดเดียมันเป็นเรื่องอ่าหลอดการันตีอ่าเราการันตีตัวรับกับ mythic นะครับตอนนี้ได้ปรับแล้วนะ ปกติมันจะการันตีเป็นหมื่นเลยตอนนี้มันจะเหลือประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหลือ เอ่อเออเหลือเท่าไหร่นะเหลือประมาณเท่าเดิมแล้วอ่ะพี่พูดแบบเนี้ย จากการันตีประมาณสามหมื่นกว่าสำหรับ mythic นะครับตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ดพัน กว่าแล้วนะครับก็กลับมาเท่าเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก่อนนี้มันปรับไปไม่รู้เพราะอะไรนะครับ <laughs> ก็งงๆนะครับว่าปรับทำไมนะครับเอ่อเรื่องตัวรับก็การันตีเหลือแสนเดียวแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ก็ เอ่อน่าจะได้รับด่าน The Hole ด้วยนะครับอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะได้เอ่อได้ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ขาดอีกสี่ตัวนะครับปึ๊บ สามตัวสิ อัพไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะครับให้มันติดชัวร์ๆสักสี่สิบห้าสิบลูกนะน่าจะติดชัวร์อยู่ ปึ๊บ ดีเลยเว้ย มีแต่ talent ไม่ค่อยน่าคุยด้วยนะฮะ อันนี้ได้อยู่ ถึงพี่จะมีผลเยอะเนี่ยพี่ก็ต้อง save ไปบ้างนะครับสองสี่หก ต้องใช้สิบนะ เจ็ดแปดอีกสองตัวนะครับปึ๊บอ่ะผิดตัว โอเคชึบดู talent ดีๆนะครับเวลาเราอัพเนี่ยเราต้องเช็คนะครับถึงเราจะขี้เกียจแบบโอ้หลายตัวเอาตัวนี้แล้วกันดูดีนะครับเพราะว่าการอัพค่า talent เนี่ยใช้ผลเยอะนะครับถ้าแบบ talent มันห่วยนะฮะโอเค อ่ะ เช็คนะครับ เจ็ดสามหกอันนี้ไปง่ายดีนะครับ ปึ๊บโอเค อ่าแล้วก็เช็ค talent ง่ายๆนะครับก็มาเช็คปุ๊บอ่าอันนี้บวกแล้ว S บวกแล้วนะครับก็นับไปตัวด้วยนะ อันนี้ก็จะค้างไปตัวนี้นะครับก็สามตัวสี่ตัวนะครับ ห้าตัวนะครับก็มาหนึ่ง สอง ปึ๊บสามนะครับแล้วก็สี่ โอเคก็จะได้อีกตัวหนึ่งนะครับนอกนั้นถ้าเราไม่ใช้ก็ย่อยทิ้งไม่ได้เลยนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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 อ่ะนี่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ได้ทำการสุ่มหา ตัวในด่าน The Hole ไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าหลอดการันตีรับพี่จะยังอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเปิดไป สองแสนกว่าแล้วนะครับสำหรับด่าน The Hole นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะแล้วก็วิธีฟาร์มเงินนะครับพี่ไปฟาร์ม ไอ ดี หลักนั่นเองนะครับมันก็เลยได้แบบเยอะนะเห็นไหม เนี่ยพี่เปิดปุ๊บพี่ได้ละความจริงต้องได้สองตัวนะครับสำหรับตัวรับนะแต่ทีเนี้ย มันเอ่อบังคับหลอดการันตีให้เหลือเท่าเดิมนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับตัวแรกของพี่นะครับอ่ะตัวรับตัวแรกใน ไอ ดี นะครับเราก็จะ craft shiny เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว เอ่อน่าจะอัพเวลก่อนนะครับเรื่อง craft shiny ก็ไว้ที่หลังก็ได้นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสุ่มฮาร์ด passive ด่านตัวรับพี่ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้ามานานพี่ก็จะเร่งเวลาไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะโอเคประมาณนี้นะครับก็น่าจะเร่งเวลายาวๆไป ลุยกันเลยนะครับสุ่มหา passive รับด่าน The Hole นะครับไปลุยนะครับได้หน่อยเดียวเองก็น่าจะไม่ต้องเร่งความเวลาหรอกถ้ามีแค่เนี้ย เดี๋ยวนะ เอ่อพี่ครับ shiny สองตัวต้องใช้สี่สิบ ก็จะเหลือได้นะฮะก็ยังพอสุ่มได้อยู่นะ น่าจะได้ไม่กี่ทีนะครับอยากได้เป็นสมองสองน่าจะไม่ได้นะครับแล้วก็ไอดีนี้กด game pass ของล่าสุดมาแล้วนะครับอ่ะ game pass ล่าสุดก็จะช่วยเพิ่มอัตราการออกนั่นเองนะครับ นี่เพิ่มจริงไหมเนี่ย โอเคนะครับเหมือนจะเกลือมากๆนะครับ น่าจะเพิ่มของไอ้พวกพวกนี้มาด้วยนะนี่นะครับโอกาสก็เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าเพิ่มเนี่ยน่าจะเพิ่มแล้วก็โค้ดใหม่นะครับเอ่อ World of Game นะฮะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูออกไหมเรียบร้อยนะฮะรักหนึ่งนะ แล้วก็เออว่าพี่ลืมทิ้งไว้ในอัปเดตดีกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอัปเดตคลิปสรุปอัปเดตก็น่าจะลงไปแล้วนะครับก็น่าจะมีคนเราผู้รู้นะครับผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ อ่ะส่งมาให้นะฮะว่าเออคลิปเออไม่ใช่คลิปโค้ดล่าสุดคืออะไรนะฮะอ่ะไป เรารีด้วย passive token ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวรับของเรา ก็ใช้สักอีกสองสักสองอันแล้วกันน่าจะเกลือแหละ ถ้ายังไงพี่ก็น่าจะเอาไปใช้กับอย่างอื่นนะครับ เอ่อแนะนำนะครับให้ใช้กับอย่างอื่นมากกว่ากับตัวรับพวกนี้นะครับอ่ะอาจจะเป็นรับด่านท้ายรับที่หินได้หาหินยากๆนะครับอ่ะพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้หาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่คุ้มไม่คุ้มครับอ่ะ ก็จะน่าจะประมาณนี้แหละน่าจะเกลือนะฮะไม่น่าได้เยอะอ่ะโอเคได้ speed มาช่างมันนะครับถามว่าปั้นได้ไหมนะครับด่าน The Hole ก็ยังพอปั้นได้แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับเนื่องจากว่า อ่ะมันเริ่มตก meta แล้วนะครับก็ใครที่ข้ามมาหาได้ก็ด่านในท้ายตอนนี้มันเอ่อเรื่องการราคาราคารันตีเนี่ยลงมาเยอะมากแล้วนะครับแต่ราคาตู้เรื่องเงินในตู้ก็ยังแพงอยู่นะครับอ่ะโอเค เอ่อ ที่ไปครับใช้นี่ต่อนะครับตรงนี้ก็น่าจะเบอร์ตอนนี้อัพ โอเคนี่นะครับไม่ไม่ใช่ตู้ดีดิโลกนี้นะฮะไปผิดโลกเฉยเลยขออภัยด้วยนะฮะ โอเคมาเริ่มนะฮะ อ่าครับใช้นี่พี่น่าจะเร่งความเร็วไปเลยเพราะว่าหลายตัวนะฮะก็น่าจะใช้เป็นหกสิบบวกๆนะครับอ่ะไปลุยนะฮะ โอเค ตอนนี้ครับนะฮะพี่ทำเกินมาตัวหนึ่งเกือบเสียผลฟรีไปเหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวน่าจะไปลุยต่อนะครับเอ่อแล้วก็เอ่อเจ้าตัวที่มี part ดีๆพวกนี้เนี่ยพี่ก็อาจจะ craft ด้วยนะครับอ่ะทำเป็น full team ไปเลยนะครับอ่ะเห็นได้ว่านะครับระบบ trade เนี่ยมีผลสำคัญต่อการเล่นมากนั่นเองนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเก่งแบบก้าวกระโดดได้นะครับสำหรับคนที่มีเพื่อนพี่น้องหรือว่าคนที่แบบมีของแน่นๆนะครับอ่ะ พี่เอ่อ ไอ ดี พี่ก็น่าจะเก่งแบบก้าวกระโดดไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว ครับใช้นี่ต่อนะครับเอ่อแล้วก็ตู้ในนี้นะเอ่อเจ้าตู้โลกครับในนี้นะครับไม่มีแตกแน่นอนนะครับเพราะว่าใช้หินด้วยนะครับอ่ะ ปึ๊บพี่ก็จะปลดล็อกตัวที่เราต้องการนะครับกด craft ไปเลยนะครับ วันนี้นะครับก็รอนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกนะ อันนี้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็น่าจะใส่แทนตัวอื่นไปเลยนะครับ แล้วก็เอาเวลด้วยนั่นเองนะครับอ่ะนี่เป็นคราฟ shiny ตัวแรกของเรานะฮะใน ไอ ดี อ่ะแล้วก็ตัวที่สองก็เป็นพาร์ไจแอนนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ เก่งกว่าเจ้าดากอนิก แต่ในมุมมองของพี่เนี่ยดากอนิกใช้ได้ยาวกว่าแล้วก็ดีกว่านั่นเองนะครับ พาร์ดากอนิกเนี่ยมันจะช่วยคูณ drop ด้วยนะครับสำหรับคนที่เอ่อเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดดูอ่ะตัวนี้นะครับคูณ drop คูณสองเห็นไหมอ่ะมันยังคูณสองอยู่นะครับ เพราะว่าพี่ใช้เจ้า game pass ตัวนี้นะครับนี่ drop คูณสองตัวนี้นะครับพอเราใส่ตัวนี้ปุ๊บอ่ะมันจะคูณ ศูนย์จุดแปด เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยคูณ ศูนย์จุดสี่ แต่พอมี game pass คูณสองก็จะคูณ ศูนย์จุดแปด ไปเลยนะครับอ่ะตอนนี้พี่ก็จะมีตัวเก่งๆเข้าทีมแล้วนะครับสองตัวนะ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะก็พี่น่าจะไปสุ่มตู้ใหม่เลยนะครับ ไม่ได้สุ่มตู้เก่าแล้วนะโอเค ตอนนี้ก็ทีมพี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ดี พี ซี น่าจะยังไม่เพิ่มเดี๋ยวถ้าอ่ะอ่ะมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมเป็นเป็นไปไม่ได้อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะลองกด อี พี Base ดูซิปึ๊บอ่ะอ่ะจะหายไปสามร้อยทีนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครเนี่ย damage ไม่เยอะมากนะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับเวลยังไม่เยอะ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าเราเอามาเล่นเนี่ยเราก็เอาไปเรื่อยๆเก่งมากนะครับสำหรับสองตัวนี้นะก็จะเป็นตัวแบกทีมได้เลยนะครับ แล้วก็ไอดีนี้เนี่ยถ้าจบ อี พี แล้วพี่ก็น่าจะทำเป็นทีมฟาร์มเหมือนเดิมอ่ะเออเคลียร์เคลียร์ไปเป็นทีมฟาร์มนะครับ แล้วก็เอ่อน่าจะสุ่มโลกล่าสุดด้วยนะครับเพื่อความแบบฟาร์มเงิน ไม่ใช่ฟาร์มเงินสิเอ่อเพื่ออัพวิวเออพี่พูดอะไรของพี่เนี่ยขอโทษด้วยนะครับ ถ้าอื่นๆนะอ่าแล้วก็เอ่อโลกการันตีโลกท้ายอ่าจะอยู่ที่ประมาณพี่จำไม่ได้แล้วจะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับอ่ะวิธีการคิดราคาการันตีนะถ้า auto sell ก็เนี่ยคิดง่ายนะครับเอาหกร้อย หกร้อยหกสิบห้าคิวเนี่ยไปคูณกับราคาเจ้าการันตีตัวนี้นะครับง่ายเลยแค่นั้นเองนะฮะเราก็จะได้เป็นเรื่องราคาการันตีมาแล้วนะครับ แล้วก็ว่างๆพี่น่าจะย้อนกลับมาหาตู้นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องการ mythic ตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้เลยอ่ะเฮ้ยทำไมโอกาสมันออกเท่ากันนะที่มองผิดขอดูสักครู่นะครับจ้าเอ๋ยังไงเอ่ยโอ้โอกาสเท่ากันเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ได้ครับ shiny มาสองตัวอ่าแล้วก็พาร์ตี้อันนี้สุ่มไปในไลฟ์แล้วนะฮะอ่าจริงว่าจะสุ่มในคลิปแต่ก็อดไม่ไหวนะฮะต้องสุ่มในไลฟ์เลยนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป Noob To Pro อี พี สามนะครับก็คือการเลือก passive ที่ดีครับ shiny แล้วก็หาผลดีๆนะครับใครมีผลแบบเยอะๆก็ไม่ต้องใช้หกสิบผลทุกตัวอย่างพี่ก็ได้นะครับ สมมติมันใช้เกินไปก็ค่อยๆสุ่มไปนะครับ ก็แบบสมมุติว่าตัวนี้ talent ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เป็น A นะครับก็อัพให้สองช่องบนเนี่ยตันนะครับอ่ะก็ได้สาระท้ายคลิปเนาะพี่คงไม่ได้พูดอะไรในคลิปให้มันมีประโยชน์มากนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ